คำถามที่ 9 ถ้าเราไม่มีสัมมาทิฏฐิ เราจะตกอบายทุคติวินิบาตนรก เกิดเป็นสัตว์ชนิดต่างๆมากมาย เกิดเป็นคนก็ยาก ครั้นเกิดเป็นคนแล้วต้องยากจนเข็ญใจ เป็นโรคต่างๆมากมาย ทุกนานานับประการ ช่วยอธิบายสัมมาทิฏฐิว่ามีอะไรบ้างเจ้าคะ ตัวอย่างที่ 24 ครั้งที่ 2
สัมมาทิฏฐิ นะ ตัวอย่างที่ 24 ครั้งนี้ครั้งที่ 2 นะ คราวที่แล้วเราขยายไป ถึงข้อที่ 11 เอาทวนอีกครั้งหนึ่ง ตัวอย่างข้อ 11 ที่เป็นสัตบุรุษที่รู้ก็คืออาศัยเล่มพระไตรปิฎกที่ 24 ข้อ 105 หน้า 125 คือสัตบุรุษจะไม่ยกตนข่มผู้อื่น จะเมตตาคนอื่นนะ ข้อ 12 เล่มที่ 25 หน้า 83 ไอ้ข้อ 83 หน้า 54 สัตบุรุษย่อมไม่พร่ำสอนหรือเพ้อ ให้คนไปติดไปยึดไปผูกพันในกาม เป็นเหตุ พระเจ้าไม่ได้เคยสอนให้ใครต้องมารวยนะ ไม่มี มีแต่ให้มักน้อยสันโดษหลักตัดสินธรรมวินัย นะไม่มี เพราะถ้าเราสอนให้คนมารวยพระเจ้าก็ตัดไว้อีกนะบอกว่าการสอนให้คนไปสวรรค์นะ เราทำบุญมากจะขึ้นสวรรค์นะเป็นการสอนที่ผิด เหมือนพรานเบ็ดเกี่ยวเหยื่อล่อปลาฉะนั้น พอปลากินเหยื่อพรานเบ็ดก็จะลากปลาไปได้ตามปรารถนา เพราะหวังจะได้กินไง เนี่ย เหมือนนักการเมืองเนี่ย เอาเงินของประชาชนไปแจก เพื่อจะได้เยอะๆจะได้โกงอีก ไอ้คนได้แจกก็หลงเชื่อก็เลือกมาก็โกงอีก หนี้เก่ายังใช้ไม่เสร็จเลยเนี่ยสร้างหนี้ใหม่ไม่เลิก เห็นไหม ใช้ประชานิยม ประชาชน โง่รู้ไม่เท่าทันก็ตกเป็นเหยื่อประเทศชาติก็ล่มสลาย ก็ดูต่อไป เพราะงั้นมันไม่แน่หรอกเราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยมันไม่แน่นะประเทศชาติจะล่มสลายไม่รู้เราจะเป็นแบบประชาชนชาวยูเครนหรือเปล่า จะต้องออกจากประเทศไปอยู่ประเทศอื่นหรือเปล่าก็ยังไม่แน่นะ เร่งประพฤติปฏิบัติให้หลุดพ้นก่อนที่จะไปรู้ไปตกกรรมลำบากประเทศไหนก็ไม่รู้ เพื่อความไม่ประมาทไง นะ จะไม่พร่ำสอนเพ้อไปหากามคุณไปให้ไปติดไปยึดไปผูกพัน นะ ไปหวังเรื่องของอนาคตนะ ให้เอาปัจจุบัน นะเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไงก็ดู บัณฑิตทั้งหลายจะประสบสุขหรือทุกข์ย่อมไม่แสดงอาการขึ้นขึ้นลงลง นะ ข้อ13อาศัยพระไตรปิฎกที่25ข้อ84หน้า54บัณฑิตย่อมไม่ทำบาปเพราะตนเป็นเหตุหรือเพราะผู้อื่นเป็นเหตุ บาปคืออะไร บาปคือสิ่งที่ไปติดไปยึดไปผูกพันทำให้เราทุกข์อ่ะ บุญคือเอาสิ่งเราติดยึดผูกพันออกไป เนี่ยพูดง่ายๆนะ ข้อ14ลักษณะของสัตบุรุษหนึ่งก็มีศีล มีหิริมีโอตตัปปะสุตตะมาก ใคร่ครวญในธรรมและศึกษาธรรมอยู่เสมอ ไม่หลงลืมสติไม่มีปัญญาสาม นะข้อ15อาศัยพระไตรปิฎกที่25ข้อ242หน้า557อามคันธสูตรสัตบุรุษทั้งหลาย อันนี้ฟังนะ สัตบุรุษทั้งหลายบริโภคข้าวลูกเดือยถั่วใบไม้เผือกมันและผลไม้ ที่ได้มาโดยชอบธรรม นะ ถ้าไปฉันเนื้อสัตว์ก็เท่ากับ ฉันกินดิบกินดิบคือเนื้อสัตว์ เนื้อของ พ่อแม่ลูกหลานลูกเมียหลานเหลนของชีวิตสัตว์ทั้งหลาย นะเนี่ย เล่มที่พระไตรปิฎกที่25มหาจุฬานะข้อ242หน้า557อาตมาไม่ได้พูดเองนะว่าตามพระไตรปิฎก นะ แล้วเราก็บอกสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด เสร็จแล้วเราก็อ้าวลวกหอยแครงได้หอยแครงก็ตาย <laughs> เอาดันนี้เจอของจริงนะแต่มันก็ยกตัวอย่างไป นะ เพราะงั้นสัตบุรุษจะไม่กินเนื้อสัตว์ ถ้าปฏิบัติธรรมระดับหนึ่งแล้วจะรู้ว่าสัตว์ เอาเนื้อเข้ามากินน่ะ เนื้อเพื่อนไง สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ก็คือเพื่อนเราใช่ไหมล่ะแล้วเราไปกินเนื้อเพื่อนเนื้อพี่เนื้อลูกเนื้อหลานเราได้ยังไง พระเจ้าก็บอกว่า ยากที่จะหาคนไม่เคยเกิดเป็นพ่อแม่ลูกเมียสามีภรรยาบิดามารดาพี่สาวน้องสาวพี่ชายน้องชาย หายากมากส่วนใหญ่ก็จะเกิดเพราะอะไร เพราะว่าวัฏสงสารไม่มีที่สิ้นสุดขนาดพระองค์เองยังไม่รู้เบื้องต้นเลยว่าจะเกิดไงแต่ท่านรู้ตอนจบว่าไม่เกิดอีก เราเองเหมือนกัน เราต้องพิสูจน์ในชาตินี้เราจะไม่เกิดอีก เธอเกิดตัณหาเป็นตัวพาเรามาเกิด เมื่อเกิดแล้วก็ถูกคนเขาหลอกอย่างงู้นอย่างงี้เราก็ติดกันไปอีก เพราะงั้นไอ้ครั้งไม่ให้มีเวทนาใหม่เกิดขึ้นอย่าให้ติดไอ้ที่เขาหลอกหลอกล่อๆมา เอาที่เราติด ปัจจุบันเนี่ยมันมีกี่อันเช็คดู เราติดเรายึดเราผูกพันเองติดหรือไม่ติดเราต้องงดมันดูซิเราจะทุกข์ไหม เลิกมันซิ ถ้าเราเลิกไม่ได้นั่นแหละเราติดแล้วเหมือนคนติดยาบ้าไงมันเลิกไม่ได้แต่นี่มันเห็นชัดมันผิดกฎหมายมันชัด แต่ไอเราติดความอร่อยที่ตำรวจเขาไม่จับหรอก เนี่ยเราติดเรายึดเราผูกพันเนี่ย แล้วก็บอกว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ไม่เกิดอีกไม่เกิดไงชาตินี้ยังติด ของอร่อยอยู่อ่ะยังติดก๋วยเตี๋ยวยังติดไก่ย่าง เธอต้องเกิดมาเพื่อจะกินไก่ย่างแล้วเธอก็มาทุกข์เยอะแยะมาแก่มาเจ็บมาตายเนี่ยมันคุ้มไหมมันไม่คุ้มเลย เพราะการไปติดเนี่ยคือตัณหาไปติดไปยึดไปผูกพันนะมัน มโนปุพังคมาไงมโนเศรษฐามโนมายาจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงจิตวิญญาณเนี่ยจะพาเรามาเกิดเพราะเราไปติดไปยึดไปผูกพัน คนดีอ่ะสัตบุรุษเขาไม่เกิดบ่อยหรอก แต่คนเลวเกิดบ่อย ไอ้คนติดยาบ้ามันก็เกิดไปติดบ่อยๆสูบบ่อยๆ แต่คนเขาไม่ติดยาบ้าแล้วเขาไม่ไปคบค้าสมาคมคนติดยาบ้าหรอกเอาแต่ว่าจริงไหม เอาคนติดเหล้าก็ได้เอา คนเที่ยวกลางคืนก็ได้เอา คนเที่ยวกลางวันก็ได้เหมือนกันน่ะเขาก็ชอบแต่ไปเที่ยวกับเขาอ่ะกับคนที่ชอบเที่ยวด้วยกันคนติดเหล้าก็ชอบเที่ยวกันแล้วคนเล่นไพ่ก็ ไปเล่นด้วยกันแต่คนเขาไม่ติดเขาไม่ไปหรอก แล้วเธอจะเจอแต่ไอ้คนไปติดแบบเนี้ยเขาก็พาไปหลงอีกเยอะแยะมากมาย ก่อเวทนาใหม่ไม่จบไม่สิ้น เธอก็กลายเป็นเพิ่มแทนที่เราจะตัดไอ้สิ่งที่เราไปติดเราไปยึดเราไปผูกพันออกไปให้หมด จะได้สิ้นภพจบชาติ สิ้นภพคืออะไรภพคือที่อยู่ที่เป็นที่มีที่พอใจของเราอ่ะเมื่อเราไม่มีนี่เราก็สิ้นชาติคือเราไม่ต้องเกิด พิสูจน์ดูสิปัจจุบันพิสูจน์ได้เลย นะ นี่ก็คือ บุญคือเอานี้ออกไป สุโขปุญญสะอุจโยพุทธเจ้าบอก บุญ สะสมบุญนำสุขมาให้ สุขสิ เธอติดอยู่5 อย่างอ่ะเธอทุกข์เหล้าบุหรี่ยาบ้า ยาอี เที่ยว เล่นการพนันเธอเลิกไปแต่ละอย่างแต่ละอย่างไม่ต้องเป็นตับแข็งถุงลมโป่งพองไม่เป็น ตำรวจไม่จับ เธอก็สบายสบายสบาย พิสูจน์ได้ไม่พิสูจน์ทันทีอาตมาพูดขนาดนี้อาตมาว่าน่าจะรู้แล้วนะ ไม่รู้เดี๋ยวไม้ตีนะ พระตีไม่ได้ นะ อ้าวทีนี้นี่คือรู้อ่ะสะดุดต้องรู้รู้สิเพราะจะได้บอกสอนให้เขารู้ตามไง ถ้าไม่รู้แล้วจะเอาอะไรไปบอกอ่ะ ข้อ19ก็ต้องรู้ว่าธรรมะพระเจ้าตรัสน่ะต้องเป็นธรรมะที่พิสูจน์ได้ไม่จำกัดกาล ต้องฌานโตปัสสโตรู้เห็นในปัจจุบันทันทีในชาตินี้ด้วย เช่นสัตว์เปรตสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกสัตว์ อสุรกายเทวดามารพรหม อริยะ8ระดับ มรรคผลมรรคในการปฏิบัติเข้าหาผล มรรคผลของการเป็นพระยโสดาบัน สกิทา อนาคาอรหันต์บุคคล8ต้องรู้เพื่ออะไร เพื่อท่านจะได้บอกสอนคนให้เป็นไปตามนั้นจะได้เป็นอริยะตามนั้น เป็นพระโสดาบันก็ว่าพ้นทุกข์25สกิทา ก็50อนาคาก็75อรหันต์ก็หมดทุกข์เลย ที่เธอทุกข์เพราะอะไรเพราะเธอไปติดไปยึดไปผูกพันไง ถึงอาตมาบอกถึง เธอสำรวจตัวเองเถอะอาตมาไม่รู้ว่าเธอติดอะไรอ่ะ ไม่รู้เธอติดยาบ้าติดการพนันติดเที่ยวติดอะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วเธอก็วนเวียนอย่างนั้นน่ะ มีโอกาสเมื่อไหร่ก็ไปติด ซึ่งมันถ้าเรามันเอาติดอาหารเนี่ยมันอร่อยอ่ะ กามเปรียบเสมือนหนี้ <laughs> ก็อาตมาก็พูดอยู่แค่นี้เหมือนหนี้กู้หนี้เข้าไปต้นก็ต้องใช้ดอกก็ต้องใช้ ถึงเวลาก็ทวงถาม ถึงเวลาอยากกินเอากินแล้วเนี่ยใช้หนี้เข้าไป แล้วไม่มีที่สิ้นสุด เพราะต้นเธอยังไม่ใช้ต้นคืออะไร ต้นคือลดเลิกละเบื่อหน่ายคลายความกำดินดีคลายกำหนัดนี่ชำระต้น เธอต้นเธอไม่ชำระเธอก็ต้องใช้ดอกอยู่เรื่อยก็ต้องติดต้องกินมันอยู่เรื่อยเสียเงินเท่าไหร่ก็เอายาบ้าเม็ดเท่าไหร่ก็ ถูกกฎหมายผิดกฎหมายตำรวจไล่จับเธอก็ ต้องใช้หนี้เขาหลบซ่อนๆ นี่คือหนี้เห็นเห็น นะ ทีนี้จะมาขยาย เปรตก็ตามสัตว์เดรัจฉานก็ตามสัตว์นรกสัตว์อสุรกายก็ตามเทวดาก็ตามมารพรหม เราจะต้องรู้ว่าลักษณะคุณลักษณะของแต่ละอย่างเป็นยังไง เอาเปรตเนี่ยสัตว์เปรตสัตว์คืออะไรเดรัจฉานคือเขาไม่รู้บุญรู้บาปไง เดรัจฉานจึงขวางทางนิพพาน ไม่รู้ควรไม่ควรเนี่ย ไม่รู้ไม่ควรไปติดไปยึดไปผูกพันเราก็ไปติดไปยึดไปผูกพัน เนี่ยเรียกเดรัจฉานขวางทางนิพพาน หลุดพ้นไม่ได้พ้นทุกข์ไม่ได้ เปรตกับเดรัจฉานนี่ใครสูงกว่ากัน ถือว่าใครสูงกว่ากัน ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่า เดรัจฉานสูงกว่าเปรตโอ้ยเปรตนี่มันปากเท่ารูเข็มท้องภูเขานะ เป็นหมูหมากาไก่ดีกว่าไม่ต้องเป็นเปรต ไม่ใช่ เดรัจฉานนี่แหละ ทุกข์มากกว่าต่ำกว่าเปรต เพราะเปรตมันรู้ไง เปรตมันรู้เฮ้ยกูอยากเว้ย กูอยากสูบบุหรี่กูอยากนั่นยาบ้ารู้ คบสัตว์ตำรวจให้เลิกซะเลิกเป็นเปรตซะติดบุหรี่เลิกซะ มันก็เลิกได้ เดรัจฉานมันไม่รู้ว่า เธอจะไปสอนมันเลิกได้ยังไงเพราะมันไม่รู้ มันไม่รู้เลยว่าต้องเลิกหรือไม่เลิกบอกให้เลิกไม่รู้เรื่องเลิกทำไมของเกิดมาทั้งทีมีอะไรก็กินเที่ยวให้เต็มที่สิชีวิตหนึ่ง จะอะไรกันนักหนา เนี่ย <laughs> อยากกินอะไรก็กิน อยากเที่ยวที่ไหนก็เที่ยวเกิดมาตั้งทีอีกไม่กี่ปีก็ตายแล้วแล้วเธอไปสะสมแบบนี้ให้มันติดให้มันยึดผูกพันทำไมให้มันทุกข์มากขึ้น แล้วเมื่อไหร่เธอจะเลิกได้ เธอต้องทำให้ตายก่อนตายสิมันจะได้พ้นทุกข์ เพราะถ้าทุกวันนี้เธอไม่ทุกข์ในปัจจุบัน ตายไปจะทุกข์ได้ยังไง ทุกวันนี้เธอเลิกได้ไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันแล้วตายไปจะไปติดไปยึดไปผูกพันยังไง เพราะตายไปแล้วตาหูจมูกลิ้นกายถูกเผาเหลือแต่วิญญาณธาตุรู้ วิญญาณเธอรู้อย่างเดียวเธอต้องติด ยาบ้าติดเหล้า เธอไม่มีปากจะไปกินเหล้าไปสูบยาบ้าแล้ว เธอก็มีวิญญาณโอ้กูอยากจะสูบยาบ้ากูอยากกินเหล้า ปากก็ไม่มี ทำไงอ่ะ ก็นึกอยู่อย่างนั้นน่ะจนกว่าจะใช้กรรมเขาบอกตกนรก ฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายทรมานเท่าไหร่ก็ไม่ตาย จนกว่าจะหมดกรรม จะหมดกรรมก็ต่อเมื่อเธอต้องใช้ตาหูจมูกลิ้นกายเป็นตัวพิสูจน์ว่าเธอไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพัน จากตาจมูกลิ้นกายนี่แหละ พุทธเจ้าเปรียบเหมือน เต่าไปหากินชายฝั่งทะเล นะเต่าทะเลนะไปหากินชายฝั่งทะเล เขาก็จะไข่ไว้ในชายฝั่งทะเลนี่แหละ สุนัขจิ้งจอกก็ไปหากินที่นั่นเหมือนกัน สุนัขจิ้งจอก คิดในใจว่าถ้าเจอเต่าเมื่อไหร่นะ ถ้าหัวมาจะขย้ำหัวก็จะฟาด จะกินขา ทั้งสี่ข้างจะกินหาง ทีนี้เต่าเห็น ก็ทำไงอ่ะหดหัว หดขาหดหาง สุนัขจิ้งจอกก็กินไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันหดไอ้อ่อนๆมันหดหมดกินไม่ได้ ไอ้กระดองนี่มันทำอะไรไม่ได้หรอก กระดองอ่ะมันมีแต่ใจ แต่ว่า ใจมันรู้ตัวไง ถ้าเราโผล่เมื่อไหร่เราจะต้องถูกกิน ก็ไม่ใช่หมายความไม่ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายนะ ใช้โดยการอะไร ไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันไงไม่โผล่ออกไป ไม่ใช่หลับตาซะ มีตาก็หลับตาซะ พระเจ้าตรัสไว้เล่ม14ข้อท้ายๆอะไร อินทริยะ ภาวนาสูตรการเจริญ ในอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกาย ถามมานพ ศิษย์ของปราเซียสอนยังไงสอนไม่ตาไม่เห็นหูไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปนั่นมัน พระเจ้าบอกเอาถ้าอย่างนั้นก็ทำให้ลูกศิษย์เป็นคนหูหนวกตาบอดอะสิ เห็นไหม พระเจ้าไม่สอนอย่างนั้นสอนให้สำรวมตาหูจมูกลิ้นกาย มันจะเป็นอันตรายก็ต่อเมื่อมันไปติดไปยึดไปผูกพันนี่แหละ ถ้าไม่มีก็ปลอดภัย นะ นี่คือเปรตก็คืออยาก เดรัจฉานคือไม่รู้สัตว์นรกก็คือทุกข์ ขณะใดเราทุกข์เนี่ยเราเป็นสัตว์นรกแล้ว ทุกข์มากทุกข์น้อยขึ้นอยู่ความติด นะ อสุรกายคือใครอะแปลว่าไม่สุระแปลว่าแข็งแรง เรารู้แล้วเรามันไม่ถูกต้อง มันไม่ดีเราต้องเลิกแต่เราอ่อนแออ่อนซ้อมไปหน่อย อ่อนซ้อมไปหน่อย นักมวยก็ตอนนี้ก็ติดคุกอีกแล้ว <laughs> อ่อนซ้อมไปหน่อย ได้ข่าวว่ามีเรื่องปัญหากับผู้หญิงกันนะ เวรกรรม นะอ่อนซ้อมไปหน่อยเนี่ยอสุรกาย เทวดาคือผู้มีจิตใจงาม องคุณของเทวดาก็คือสัจธรรม7ใน จานะ15ศรัทธาสีอะไรอ่ะ ศรัทธาหิริโอตตัปปะปุสจะวิริยะสติสมาธิปัญญานี่แหละนะ เนี่ยเทวดามารน่ะ มารคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่คอยขัดขวางไม่ให้เราบรรลุธรรมว่างั้นไม่ให้เราหลุดพ้น พระเจ้าจะตรัสรู้ก็มีมารพันมือมานะถือหอก โอ้บันดาลให้น้ำท่วมถือหอกพลพรรคเยอะแยะหมดเลยปะโถเอ้ยหอกขนาดนั้นคนใหญ่ขนาดมามันตั้งเพนมือเสียบไปปุ๊บ มันก็ตายแล้วพระเจ้าก็ตายแล้ว แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นจิตเจตสิกไง มันเป็นอาการของจิต ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขา ไม่ใช่ดินน้ำลมไฟไม่ใช่คนสัตว์สิ่งของแต่เป็นจิตเจตสิกของพระองค์อ่ะ เอาพญามารไอ้ลูกสาวพญามารมีนางตัณหาราคาลตีมา เต้นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก นางราคาคือราคะ ทำอะไรเราไม่ได้พระเจ้าบอกมันทำไม่ได้ไม่ได้ ตัณหาคือตัณหาไม่มีไม่มี อรติไม่ยินดีในการพูดธรรมต่อไปไม่มีไม่มี ตั้งแต่เล็ก น้อยๆจนเป็นสาวจนมาแก่ <laughs> คือระดับของความติดใน กามตัณหาใช่ไหม เนี่ยภวะตัณหา ในราคะนี่แหละ นางตัณหานางราคาอรติความไม่ยินดี นะ นี่คือมารพรหมล่ะ พรหมเป็นพรหมนี่พรหมที่ถูกต้องก็คือว่า มันไม่มีราคะโทสะโมหะระดับได้แล้วเป็นพระอนาคามีแล้วเป็นพรหมแล้ว เป็นพรหมก็ไม่ดับได้ก็ยังติดความเป็นพรหมอยู่ นะ ว่าเราเนี่ยโอ้เก่งเนาะเราก็ยึด ฉันมีเมตตากรุณา เมตตาให้เขาพ้นทุกข์กรุณาลงมือช่วย ถ้าช่วยได้ก็ อนุโมทนาช่วยไม่ได้ก็อุเบกขา เนี่ยนะ เป็นอย่างเงี้ยนะนี่คือพรหม อริยะแปดระดับก็โสดา โสดาหลักของโสดาบันอันนั้นก็สอนอยู่ใน TikTok นะมีหลักตั้งเยอะแยะแต่ละหลัก ซึ่งแต่ละหลักก็ทำให้เป็นโสดาหมดทุกข้อนั่นแหละ นะก็ไปฟังดูใน TikTok นะ ตอนนี้ก็มันมีหลายตัวอย่าง นะ หลักๆก็ถือศีลห้าใบละใบยมุกนี่แหละทานมังสวิรัติในหลัก ใหญ่ นะ อบายมุกมุกคือหัวหน้า อบายคือไม่สบาย นะ เนี่ยโสดามรรคโสดาผลสกิทาคามีก็ราคะโทสะโมหะเบาบาง อนาคาก็หมดราคะโทสะโมหะ นะก็ยังมี ตัวอัตตาเล็กน้อยๆที่มันยังมีอนุสัยยังมีติดยึดอยู่ทั้งหมดก็จบก็เป็นอรหันต์เนี่ยต้องรู้ มาดูข้อต่อไป ธรรมะของสัตบุรุษสัตบุรุษต้องมีธรรมะ เธอก็ต้องรู้ว่าใครมีธรรมะเงี้ยคนนั้นเป็นสัตบุรุษข้อหนึ่ง ธรรมัญญุตาคือรู้หลักธรรม หลักธรรมทั้งหลายรู้เหตุรู้ผล รู้เหตุที่จะก่อให้เกิดผล รู้การเกิดแต่เหตุนี่คือหลักเกณฑ์ของเหตุและผล พระมหากษัตริย์นักปกครองทั้งหลาย นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีผู้ว่าราชการนายอำเภอ นะกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านนี่เป็นนักปกครองแต่ละท้องที่ขึ้นไปขึ้นไปก็มากขึ้นมากขึ้น ต้องรู้หลักการปกครองและประเพณี รู้เหตุรู้หลักการที่จะบรรลุเป้าหมายในการปกครองเพื่อให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ไม่ติดอบายมุขไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เป็นเหตุให้ก่อให้เกิดอาชญากรรมมากมายเนี่ยเป็นนักปกครองต้องรู้หลักธรรม รู้เหตุที่จะให้เกิดผล ข้อสองอัตถัญญุตา อัตก็คือเป้าหมาย รู้เป้าหมายวัตถุประสงค์ รู้ประโยชน์ รู้หลักเกณฑ์ต่างๆ เพื่อจะเข้าหาเป้าหมายนั้น เป็นไปเพื่อหลักเกณฑ์ เป็นไปเพื่อประโยชน์อะไร เมื่อเธอประพฤติปฏิบัติตาม ก็จะเกิดผล อะไรแก่เรา ถ้าไม่ปฏิบัติจะเกิดผลอะไรแก่เรา เนี่ยต้องรู้ อ้าวเธอลองปฏิบัติตามจะมาพูดสิ เธอจะคลายทุกข์ได้ทันที แต่ต้องมีเงื่อนไขเชื่อฟังทำตามเห็นผลนะ เหมือนลูกศิษย์น่ะ เชื่อฟังครู เชื่อฟังพ่อแม่ เธอก็ต้องทำตาม พ่อแม่ครูให้ไปหยิบของ เธอก็ต้องไปหยิบ ไม่ใช่แต่มานั่งท่อง ต้องไปหยิบของ หยิบของ หยิบของ แล้วเธอก็ไม่ไปหยิบสักที แล้วเธอจะได้ของได้ยังไง อ้าวเดี๋ยววันนี้ครู เดี๋ยวอาตมาจะเลี้ยงอาหารเนี่ย อยู่บนโต๊ะตรงนั้น ขอไปอาตมาเดินไม่ไหว จะไปเดินใช้เธอก็ใช่ที่เธอเป็น โยมมาเป็นพระเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเลยมาตรงนี้หน่อยเนี่ยเดินไป7-9เนี่ย เดินไปโพชงเจ็ดเนี่ย <laughs> เข้าหาพ่ออีกแล้ว <laughs> เนี่ยตรงเนี้ย เดินไป เธอก็ไม่ยอมเดิน เธอก็ท่องไปสิโพชงเต็ด สมาธิตีสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมาท่องไป ท่องไปสัมมากัมมันตาสัมมาชีวะสัมมาวายาสัมมาสติสัมมาสมาธิ เธอท่องจนเธอเกิดมาจนตายอ่ะ แล้วเธอก็ไม่ยอมเดินไปที แล้วเธอจะได้กินอาหารไหมเนี่ย เธอทำตาม ได้อาหารมา เอากินเลย เธอได้เสวยอ่ะ ได้เสวยกินแล้ว มันต้องอย่างนั้น นะ เนี่ย เขาเรียกว่าศรัทธาจริงๆนะข้อสามอัตตัญญุตา อัตตันคือรู้ตนเอง รู้จักตนเองว่าเรามีฐานะภาวะ อะไร ถ้าเป็นผู้นำแล้วจะต้องทำยังไง ผู้ตามจะทำยังไง เพศเราเป็นยังไง เราเป็นผู้หญิง เป็นผู้ชาย ทำตัวยังไง กำลังจะทำอะไร ความรู้ความสามารถ ความถนัด คุณธรรมของเรามีขนาดไหน ที่จะไม่ก่อความเสียหายแก่ประเทศชาติบ้านเมืองสังคมชุมชน ญาติพี่น้อง เราต้องรู้ เรามีภรรยามีลูก เราจะไปเล่นไพ่ไปเที่ยวกลางคืน เงินทองก็หมด เนี่ยมันควรไหม เราเป็นหัวหน้าครอบครัว เราต้องคอยดูแล อ่ะ ไว้ต่อคราวหน้าแล้วกัน อนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้ามีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะเป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ